สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ โดยมีโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบ สำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะ โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ขอบคุณมากเลยนะคะ ในทุกๆกำลังใจแรงใจที่มีให้แก่กันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูใหม่นะคะ ขอกำลังใจสักนิด กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ในช่องของเก๋นี่นะคะ จะมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักนะคะ แยกออกไปในทุกๆราศีนะจ๊ะ ราศีคุณก็มีนะ กำลังจะทยอยทยอยออกมาแล้ว ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ด้วยภาพรวมนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าด้วยการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะ ก็ต้องบอกว่าเป็น คุณยังได้รับมีอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่รอยอยู่กลางฟ้านะคะ ในภพการงานนะ ทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวมีนนะ ก็ต้องบอกว่าในลักษณะของการเดินของดาวในแบบนี้การโคจรแบบนี้ ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเวลาในเดือนตุลาคมนี้โอ้ยภาระหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าชาวมีนทำอะไรอยู่ ต้องบอกว่าภาระเยอะค่ะ หน้าที่การงานงานค่อนข้างจะหนักนะคะ หลายๆอย่างเหมือนว่าต้องให้คุณไปจัดสรรดูแลแก้ไขหลายๆอย่างในเดือนนี้กว่าจะได้มามันก็ต้องฟันฝ่านะคะ แล้วก็เหมือนกับต้องให้เราไปจัดสรรไปจัดการนะ มันไม่ได้ได้มาอะไรแบบง่ายๆ แต่ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่ชาวมีนทำจริงนะคะ ก็จะทำจริงลงมือแสดงความสามารถนะคะ ไฟฟาดนะ แต่ก็จะได้รับความสำเร็จมา แต่เหมือนว่าทุกอย่างมันมันไม่ได้มาโดยง่ายนะ แต่ถือว่าทุกอย่างก็ยังรันไปในทิศทางที่ดี ทีนี้ ดาวดาวพันธุนะคะ ดาวผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ตอนนี้นะคะเดินหน้านะ อยู่เดินหน้าดาวกัมมะของเราอยู่ แต่เอาง่ายๆว่าถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณยังได้รับการเมตตาเกื้อหนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยออกหน้าคอยช่วยเหลือ คอยดันคุณยังมีแรงส่งที่ดีตรงจุดนี้ด้วยนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะยังได้ยังมีดาวราหูนะคะโยกหน้าอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงาน ดังนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับติดต่อต่างประเทศงานทางไกลนะคะ ถือว่าส่งผลสำเร็จนะให้กับชาว ลัคนาราศีมีนด้วยนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวขายจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ งานที่ขายเกี่ยวกับภาพลักษณ์ตัวตนนะ งานวงการบันเทิง งานโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ถือว่าส่งผลสำเร็จ ให้กับ ชาวชาวมีนะคะพวกยูทูบเบอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะถือว่าหรือเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้เกี่ยวกับความสามารถส่วนบุคคลอย่างเงี้ยค่ะถือยังส่งผลสำเร็จให้กับคุณดีแต่เดือนนี้คุณค่อนข้างจะมีอารมณ์เหมือนก็จิตตกนะคะเครียดง่ายเพราะว่าเหมือนภาระหลายอย่างที่แบกรับเอาไว้นะคะดังนั้นเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องราวของอารมณ์นะคะคำพูดคำจาการสื่อสารต่างๆจะไปขัดแย้งกับคนรอบข้างด้วยโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจถ้าช่วงไหนอารมณ์ร้อนอารมณ์ไม่ดีลองหยุดนิ่งๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปแบบว่าไปสื่อสารอะไรกับใครบางทีมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาพวกอุบัติเหตุด้วยนะคะนิดๆหน่อยๆนะเรารู้ดวงก่อนเพื่อให้ระมัดระวังไม่ใช่ให้ไปเพื่อจิตตกนะคะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเหมือนที่บอกระวังคำพูดค่ะคิดก่อนพูดเยอะๆอันนี้จะดีมากๆทีเดียวค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของอ้อเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนนะเดือนนี้นะคะหลายท่านหลายคนมีโอกาสนะคะได้เจองานใหม่พบอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องราวของการงานใครรอคอยข่าวเรื่องงานอยู่ช่วงนี้จะสมหวังนะคะหรืออยากจะขยับขยายอะไรในเรื่องราวของการงานเกี่ยวว่าช่วงตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่ทำได้แต่เหมือนกับว่ามันต้องเหนื่อยอ่ะมันต้องสู้หน่อยมันเหมือนมีอุปสรรคหน่อยแต่จะสำเร็จนะคะนะถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีหรือคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรอยากไปเรียนศึกษาต่อหาความรู้อะไรเพิ่มนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพต่อยอดในเรื่องเพื่อพัฒนาตัวเองเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ทำแล้วดีมากๆทีเดียวค่ะนะเดือนนี้ชาวมีนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันปัจจุบันทันด่วนนะคะมาแบบไม่ได้ plan เอาไว้ล่วงหน้านะคะแต่ถือว่าการเดินทางก็ก็ไม่ได้แย่สำหรับเรานะโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานหลายคนอาจจะมีการขยับขยายโยกย้ายบางคนอาจจะย้ายแผนกย้ายงานเลยก็ได้หรือแม้กระทั่งย้ายออฟฟิศมีการขยับขยายย้ายโต๊ะที่ทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินนั้นนะคะต้องบอกตำแหน่งการเงินเนี่ยยังมีดาวศุภเคราะห์นะคะที่ดีที่ส่งผลที่ดีในเรื่องราวของการเงินนะให้กับชาวลัคนาราศีมีนดวงการเงินถือว่าเดือนดีนะคะเกี่ยวว่าช่วงจังหวะเวลาในเดือนนี้ยิ่งถ้าคุณทำคุณยิ่งหาได้ก็มากหา เข้ามานะการเงินเนี่ยมีเข้ามาหรือใครรอเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรที่มันเลทมันช้าไปจังหวะนี้มีสิทธินะแต่ว่าเดือนนี้มันมีเหตุเหมือนกันที่ว่าอาจจะเพราะความเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่เดือนนี้ให้ระวังนะคะการใช้เงินตามกิเลสอาจจะหมดเงินไปชาวมีนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงรูปโฉมเรื่องของความสวยงามนะให้ระวังตรงจุดนี้นิดนึงค่ะหรืออาจจะหมดเงินไปเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองอ่ะเกี่ยวกับเกี่ยวกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะดังนั้นเดือนนี้ต้องบอกกันนะเงินหาได้แต่ให้ให้ควบคุมเรื่องราวของกิเลสหน่อยอันนี้จะถือว่าจะได้จัด balance สมดุลได้ตรงจุดนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดือนนี้นะคะช่วงครึ่งเดือนหลังชาวมีนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมการงานช่วงนี้คู่แข่งเราเยอะอาจขอตกหน่อยนะแต่คุณไม่ต้องตกใจค่ะขอให้พยายามรับมือด้วยสตินะคะแล้วก็ด้วยปัญญาจะสามารถจัดสรรเรื่องราวเหล่านั้นให้เป็นไปได้จัดการไปได้เพราะจริงๆในทุกๆงานทุกๆธุรกิจต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วค่ะช่วงนี้เองใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะระวังเรื่องราวเกี่ยวกับ สินค้าหรือหรือว่าสินค้าหรือว่าอะไรของเรามีเหมือนกับ เสียหายดังนั้นช่วงนี้นะให้ระวังตรงจุดนี้นิดนึงค่ะ เอาละค่ะขอกลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะดูสิคะในเรื่องราวของความรักจะเป็นยังไงบ้างนะไพ่ช่วยขยายด้วยค่ะ มีไพ่ Knight of Wands นะคะ Devil Devil ค่ะเจ็ดดาบนะคะเก้า เก้าคทาแล้วก็สี่ถ้วยค่ะช่วงนี้เองต้องบอกก่อนนะคะว่าคนมีคู่บางครั้งช่วงนี้อาจจะรู้สึกจิตตกง่ายหดหู่ง่ายนะคะอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากกับความรักความสัมพันธ์นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าแม่ทำไมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือคุณอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกคิดมากรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่สนใจใยดีคุณสนใจเรื่องราวอื่นๆมากกว่าคล้ายๆช่วงนี้จะจิตตกง่ายค่อนข้าง เศร้าเศร้าหมองง่ายดังนั้นช่วงนี้นะคะชาวมีนถ้าคุณยังเห็นภาพรวมของความรักของคุณกับคู่ของคุณยังดีอยู่อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยค่ะเพราะไม่งั้นมันยิ่งทำให้คุณจิตดิ่งและเศร้าเข้าไปอีกบางคนนะคะคิดไปขนาดว่าเอ๊ะคนนี้ใช่คู่ของเราเลยไหมใช่คนที่เราตามหาจริงๆหรือเปล่านะคะดังนั้นถ้ามีอารมณ์ตรงนี้เข้ามาลองกลับมาอยู่กับตัวเองทบทวนด้วยสตินะคะอย่าไปฟุ้งตามอารมณ์บางทีมันอาจจะทำให้เรื่องเล็กๆบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังผู้คนที่กลับเข้ามาหน่อยสำหรับชาวมีนถ้าใครเป็นคนโสดหรือคุณอาจจะเคยไปมีความรักความสัมพันธ์แล้วไปปิดจ็อบกันไปตั้งนานเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าช่วงนี้มีใครเข้ามาในจังหวะเวลาตอนนี้ให้คุณดูดีๆหน่อยนะคะโดยเฉพาะพวกคนเก่าๆที่เขาหันหลังอะไรให้กับเราไปแล้วถ้าการกลับเข้ามาคราวนี้หรือผู้คนใหม่ก็แล้วแต่ละค่ะถ้าใครก็ตามแต่ที่กลับเข้ามาหาคุณตอนนี้ เข้ามาตอนนี้ให้ระมัดระวังนะคะว่าให้ตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีเพราะว่ามันมีไพ่เหมือนกับว่าเราอาจจะไปเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนกับกับผู้คนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะบางคนอาจจะบอกว่า เออเลิกกับแฟนแล้วอยากจะมาคบเราคือแต่ว่าพอเป็นจริงๆแล้วยังไม่ได้เลิกอย่างเงี้ยอยากให้ใช้เวลาในการศึกษาตรวจเช็คตรวจสอบอย่าอย่าเพิ่งตัดสินคนเพียงระยะเวลาสั้นๆนะคะโดยเฉพาะเอประเภทคู่กรรมเก่าคู่กรณีเก่าๆถ้ามันย้อนกลับมาช่วงนี้ขอให้ดูดีๆนะคะลองบวกลบดูนะใครคนใดคนหนึ่งถ้าเขาเคยทิ้งเราไปหรือหันหลังให้เราไปแล้วเนี่ยการกลับมามันน่าจะมีอะไร ชอบมาพากลหรือเปล่าลองลองลอง พิจารณาด้วยสตินะอาจจะได้เห็นบางช่องบางตอนที่ที่เราไม่ได้ใช้เฉพาะอารมณ์มองอย่างเดียวนะคะนะให้ระวังนิดนึงนะเดือนนี้มันมีพลังงานดึงดูดที่ว่าชาวมีนเนี่ยมีไพ่บอกมามีทั้งเดวิลเจ็ดดาบอาจจะไปเป็นซ้อนคนโดยที่ไม่ตั้งใจ หรือถ้าตอนนี้ท่านหนึ่งท่านใดมีความรักทางลับรักซ้อนรักอะไรแบบนี้อยู่ต้องบอกว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะความรักของคุณอาจจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ อย่าโฉงฉางมากนะอันนี้ไม่งั้นมันจะมีปัญหาส่งปัญหามาสู่คุณได้ค่ะนะต้องเก็บให้เป็นความลับต่อไปทีเดียวค่ะ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะอ้อออีกนิดนึงลืมไปเดี๋ยวคนโสดอ่ะแล้วคนโสดเป็นยังไง คนโสดช่วงนี้ค่อนข้างได้ของไม่ถูกใจค่ะ เหมือนที่บอกนะคะ คนที่เราชอบเขาก็ไม่ชอบเรา หรือไอ้คนที่เราไม่ชอบก็จะมาชอบเรา เดือนนี้คุณเลยรู้สึกว่าคนที่คุณตามหายังมาไม่ยังได้ยังเหมือนมาไม่ครบสเปคอะดังนั้นหลายท่านหลายคนเดือนนี้ก็อาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตทำงานดีกว่าเพราะรู้สึกว่าถ้าเอาเรื่องพวกนี้มาลกสมองอาจจะทำให้คุณยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกนะเดือนนี้หลายท่านหลายคนยังครองตัวอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนอยู่กับงานนะคะเพราะว่าเหมือนอาจจะยังได้ของที่ไม่ถูกใจค่ะไอคนที่มาส่วนมากมันจะดูลึกลับซับซ้อนเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แค่มาหวังอะหวังทางกายหวังอะไรแต่ไม่ได้เอาเรื่องใจมาแลกใจนะนะมันเลยดูทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างจะไม่ค่อยแฮปปี้นะคะถามว่ามีโอกาสหลายท่านหลายคนนะอาจจะมีสัมพันธภาพใหม่ๆกับผู้คนทางไกลด้วยก็ได้นะคะอาจจะได้ดีลกับชาวต่างชาติหรือพวกคนไกลค่ะหรือโซเชียลนำพาผู้คนเข้ามาสู่คุณแต่เหมือนที่บอกนะคะใจเย็นๆดูให้ลึกซึ้งอย่าตัดสินใจคนเพียงแค่เดือนสองเดือนนะคะดูให้ถ่องแท้ค่ะแล้วต้องดูด้วยนะคะว่าภาพตรงปกด้วยหรือเปล่าสำหรับสายรักโซเชียลรักทางไกลค่ะความสัมพันธ์ทางไกลนะถ้ามีคนติดต่อเข้ามาลองดูตรงนี้นิดนึงค่ะเพราะมันมีไพ่เหมือนว่าจะมีคนพุ่งเข้ามาหาคุณเลยนะแต่ดูแล้วมันพอยิ่งคุยไปคุยมาแหมแรกๆมันดูแบบ อะไรมันจะมารักกันโดยที่เรายังเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องต้องกลับมานั่งคิดเลยนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ